ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของต่อมลูกหมากโตครับ ชอบฉี่บ่อยในเวลากลางคืน มันฉี่บ่อยจนบางทีมันรำคาญตัวเอง เพราะปกติตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่นอนไม่หลับอยู่แล้ว ยิ่งมาบวกอาการเกี่ยวกับเรื่องของการฉี่บ่อยๆเนี่ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกสโหลสเลเวลาตื่นขึ้นมานะฮะ พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยมันรู้สึกมันมัวขี้ตา มันไม่โล่ง มันไม่สว่างแบบมันทำอะไรมันอึดอัดมันปวดหัวไปหมด เวลาควักออกมาเยี่ยวแต่ละทีนี่นะฮะ มันต้องใช้แรงเบ่งเยอะ แล้วมันทรมานมาก มันปวดสุดๆ มันไม่เหมือนตอนที่เราอายุน้อยกว่านี้ มันมีแรงกว่านี้ แล้วพอเวลามันมามาเป็นต่อมลูกหมากอะมัน มันอึดอัดโคตรทรมานเลยครับ ไอ้โรคนี้มันก็แปลกครับ เวลาเบ่งมากๆเนี่ยมันไม่ออก แต่บางทีมันก็ออก บางทีถ้าปวดฉี่มากๆเนี่ยปวดตรงไหนแทบจะฉี่ราดตรงนั้นเลยนะฮะ มัน พอพูดถึงแล้วมันก็ช้ำใจเนาะ มันไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ มันเครียดมากๆ แล้วมันทรมานแบบยกกำลังสองกับปัญหาการฉี่ของตัวเองเนี่ยครับ พอมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการฉี่มากๆ เข้าอาการหนักขึ้น ก็ไปหาหมอสิครับ หาได้สามเดือน อาการมันก็เบาลงนะ แต่มันไม่หายขาด ตรงเนี้ยปวดใจมากๆเลยฮะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็เป็นสายตี้อะครับ ชอบดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้ากับพรรคพวกเพื่อนฝูง เวลาไปกินก็ทำให้ฉี่บ่อย ฉี่บ่อย ฉี่บ่อยจนบางทีไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ คุณเชื่อไหมครับ ผมถึงกับใส่แพมเพิร์สผู้ใหญ่เลยนะฮะ เวลาจะไปกินเหล้ากินเบียร์ที่ไหน แต่ไม่อยากจะบอกใครเพราะว่าอายเขา แต่มันก็เหมือนเป็นความโชคดีของผมนะครับ พอดีเพื่อนสนิทเนี่ยเขาไปเห็นโฆษณาใน Facebook มันเป็นอาหารเสริมสำหรับคนที่เป็นต่อมลูกหมากโต มันไม่ถามผมสักคำเลยฮะ ซื้อมาให้กิน หกร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ในโฆษณาเนี่ยเขาบอกว่ากินวันละเม็ดเดือนเดียวจบ ไอ้เราก็กินทันทีเลยครับ หลังอาหารกินได้ สามสี่ วันแล้ว แม่อาการฉี่ที่ไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่เนี่ยนะมันเริ่มดีขึ้นครับ แล้วมันดีขึ้นจริงๆด้วย ของเขาแน่จริงๆครับ อาการฉี่เริ่มดีขึ้น เราก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ พอกินครบอาทิตย์นะครับ อาการฉี่ที่มันสะดุดหรือว่าฉี่ขัดๆเนี่ย มันดีขึ้น หายเป็นปกติชีวิตมีความสุขมากครับ ตอนนี้กินครบหนึ่งเดือนแล้วครับ เหมือนได้ชีวิตวัยหนุ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งรู้สึกมีความมั่นใจมาก นี่ไงครับ อาหารเสริมสำหรับคนที่เป็นต่อมลูกหมากโต เชื่อผมเถอะครับ อย่าทรมานตัวเองเลย ยิ่งจะสั่งซื้อตอนนี้นะครับ เขามีโปรดีๆ ของแถมเด็ดๆรออยู่นะครับ ผมนี่พูดเลยว่าชอบของแถมมาก อยากหาย อยากสบายตัว อยากมีความสุขแบบผม สั่งซื้อเลยครับ